สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหมือนเดิมวันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ที่คุณชอบนะคะ แล้วก็จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ห้าดาบค่ะ Lover ค่ะหนึ่งดาบค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนะคะ วันนี้คนเลือกไพ่กองที่หนึ่งนี่ต้องบอกว่าพลังแห่งความรักนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าพลังแห่งความรักเนี่ยแหละค่ะทำให้คุณเกิดแรงฮึดทำให้คุณเกิดแรงสู้ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออเหมือนกับจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีวิธีในการที่จะพลิกแพลงหรือทำหลาย ๆ อย่างด้วยกระบวนการต่าง ๆ นะคะ พลังมันขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าวันนี้ค่ะ มันเป็นพลังของคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งที่ลักษณะว่าฉันจะสู้ตายนะคะ หรือว่าฉันจะลุย ฉันจะตั้งใจ ฉันจะทำให้มันดี วันนี้มันมีหลากหลายหลากหลายอย่าง เช่นบางหนึ่งบางคนอาจจะถูกโยนงาน ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับแบกรับความรับผิดชอบเพียงลำพัง หรือว่าต้องรับผิดชอบโอ้งานเครียดมากงานหนักมาก หรือว่ามีความกดดันอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนอาจจะเหมือนกับว่าต้องคิดแบบซิกแซกหาวิถีทางหาช่องทางหารูปแบบหาอะไรที่มันทำให้แบบสิ่งที่เราต้องถืออยู่หรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันประสบความสำเร็จ มันบอกว่าเขาบอกว่ามันใช้ใจล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ใช้ความรักใช้ความรับผิดชอบ ใช้ความรู้สึกใช้ใช้แบบเหมือนแบบภาวะหัวใจอันยิ่งใหญ่อะเพื่อจะลุยเพื่อจะต่อสู้ท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบยังไม่มีความหวัง หรือยังมองไม่เห็นทาง แต่วันนี้เอาว่ายังไงก็ต้องทำบางคนอาจจะมีความรู้สึกมีทางละแต่ทางเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา แล้วที่สำคัญคือบางคนต้องเสี่ยง หรือบางคนอาจจะต้องแบบทดลองทำอะไรใหม่ๆ หรือบางทีบางคนต้องฝืนใจฝืนความรู้สึก หรือบางคนแบบต้องทำอะไรในสิ่งที่เราแบบไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าอะแต่ว่าวันนี้ตัดสินใจที่ต้องทำเพื่อการก้าวอยู่ต่อไปหรือการก้าวเดินต่อไป วันนี้พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอะมันเป็นพลังแบบทุกอย่างอะมันทำเพื่อความรัก มันทำด้วยความรัก มันทำด้วยหัวใจ แล้ววันนี้มันเหมือนกับมันต้องลุยละ มันต้องสู้ มันต้องเป็นความรู้สึกที่แบบพร้อมบวกอะพร้อมลุย แต่ทีนี้ถามว่า ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เช่นต้องพลิกแพลงต้องแบบซิกแซกต้องแบบเหมือนกับมีโอ้เล่ห์เหลี่ยม หรือบางทีอาจจะบางคนอาจจะต้องแบบใช้สมองในการแบบพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์ต่างๆอ่ะบางคนเหนื่อยนะ ในช่วงยิ่งเฉพาะกองที่หนึ่งอ่ะดูจากพลังงานแล้วเนี่ย เหมือนสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยมากเลย แล้วก็ค่อนข้างมีเรื่องที่แบบว่าบางทีมันก็ท้อบางทีมันก็ล้า บางทีมันก็รู้สึกโอ้โหมันจะไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไงก็แล้วแต่ในวันนี้คือเขาบอกว่าหัวใจคุณเป็นหัวใจนักสู้เนาะ แล้วมันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาบ่งบอกเลยว่าโอเคไม่เป็นไรยังไงก็เดี๋ยวตั้งสติแล้วเดี๋ยวลุยต่อตั้งสติแล้วไปต่อตั้งสติแล้วไปต่ออยากจะบอกว่าเอาใจช่วยคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ณเวลานี้มากๆเลยนะอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร ด้วยวิธีไหนแบบไหนจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคย บางอย่างต้องเรียนรู้บางอย่างต้องทดลองบางอย่างต้องเดินไปอย่างด้วยความหวาดระแวงหรือเดินไปด้วยความไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงหรือไม่รู้ว่าจะทำได้นานไหมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นภาวะที่ต้องทำหรือต้องเดินหน้าต่อก็ขอส่งกำลังใจขอพลังแห่งความรักอ่ะเป็นพลังที่คุ้มครองคุณและขอพลังแห่งครูบาอาจารย์อ่ะคุ้มครองคุณแน่นอนและที่สำคัญขอให้สุขภาพดีตอนนี้อาการปวดเมื่อยข้อกระดูกกล้ามเนื้อหรือภาวะเกี่ยวกับความกดดันหรืออาการปวดหลังก็ขอให้ทุเลาเบาบางเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โหพร้อมบวกมากเลยคุณเต็มที่เต็มที่จริงๆนะเต็มที่ทั้งศึกษาทั้งเรียนรู้และทุ่มเทโอ้ มันเหมือนกับบางคนอ่ะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนเป็นอะไรที่แบบเรื่องใหม่หรือบางทีเป็นวิธีการที่แบบยังไม่รู้หรอกแต่แบบพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะตัดสินใจพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปจริงๆแล้วเขาบอกว่าหัวใจที่เป็นเป็นความกล้าแกร่งและหัวใจที่มันเป็นความมุ่งมั่นหัวใจที่มันเป็นความตั้งใจหัวใจที่อย่างที่บอกมันใช้ใจอย่างใช้ใจอย่างเดียวเลยนะทักษะความรู้ความสามารถเนี่ยไปพร้อมๆกันบวกไปพร้อมๆกันแต่ว่าใจอ่ะนำหน้าก่อนเลยเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอะค่ะอะไรที่ทุ่มเทเต็มที่อะไรที่ทำเต็มกำลังในวันนี้นะหมออวยพรขอให้มันสำเร็จและขอให้มันบรรลุเป้าหมายโดยเร็วแล้วก็ขอให้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นทางที่ถูกต้องและเป็นทางที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จตามเป้าหมายตามตามทางที่คุณต้องการแล้วก็ขอให้มีกำลังค่ะและที่สำคัญคือขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้สิ่งที่ทำนะคะ ยั่งยืนยาวนานตลอดไปค่ะขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดชมวิทยาทานแล้วพรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมทุ่มครึ่งสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะคุณได้ไพ่สเตรนค่ะราชินีพระจันทร์ค่ะสองไม้เท้าค่ะสิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกดาบนะคะวันนี้ให้เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในความสามารถเชื่อในศักยภาพของคุณนะว่าคุณสามารถที่จะจัดการเรื่องราวทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรื่องราวต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้อย่างน้อยคือมันประคับประคองให้สถานการณ์นะมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้และที่สำคัญบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นแรงผลักดันแต่ว่าแค่อยู่ร่วมกันหรือประคับประคองหรือว่าให้สถานการณ์ไม่เลวร้ายเหมือนกับรอเวลาในการรักษารอเวลาพบหมอรอเวลาในการที่ให้ยามันทำทำงานปฏิกิริยากับโรคที่เป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นเองค่ะในขณะเดียวกันคุณอาจจะต้องปรับตัวนะคะหรือว่าอาจจะต้องเรียนรู้หรือว่าอาจจะต้องเหมือนกับประคับประคองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศึกษาหรือทำความเข้าใจกับมันบ้างนะคะเพื่อให้เหมือนกับมีความเขาเรียกอะไรนะมีหนทางที่จะชนะหรือมีหนทางที่จะจัดการกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆได้อย่างคลี่คลายได้อย่างแบบหมดจดหรือว่าได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีวันนี้การใช้อารมณ์หรือการใช้ความกลัวเข้าข่มหรือว่าการแสดงอำนาจหรือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกลัวไม่ใช่ไม่ใช่ทางออกหรือไม่ใช่คำตอบสำหรับการแก้ปัญหาในวันนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันคือการตะล่อมหรือการทำยังไงให้เขามาเป็นพวกเดียวกับเราหรือการที่จะทำยังไงให้เอ่อให้เขาโน้มนะโน้มน้าวเขาหรือว่าให้เขาเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะไปในทิศทางเดียวกับเราหรือว่าเอ่อร่วมร่วมทางไปกับเราหรือว่าให้เขาเปลี่ยนใจ วิธีการที่จะทำไงโน้มน้าวอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากกว่าแต่การใช้การขู่เข็นการบังคับหรือการใช้แบบเอ่อกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างมาควบคุมมันอาจจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าไม่ได้สามารถที่จะทำให้มันเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวหรือว่าไม่ได้สามารถทำให้เกิดความสำเร็จในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการการควบคุมหรือว่าต้องรวบรวมคนหรือว่าต้องให้เป็นเอ่อให้คนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือว่าต้องมีวิธีการยังไงที่จะแบบควบคุมสถานการณ์ในเวลานี้ก็คือคงต้องใช้ลักษณะที่แบบการเกลี้ยกล่อมการประนีประนอมแล้วก็ต้องรู้จักจังหวะแล้วก็ต้องรู้จักดูว่าเอ่อช่องทางหรือคนที่คุณจะคุยด้วยหรือคนคนที่คุยคนที่คุณจะต้องแบบ ไปสัมพันธ์กับเขาในเวลานี้มันควรเข้าในทางไหนและเราก็ที่สำคัญคือต้องรู้จัก กลยุทธ์หรือวิธีในการที่จะสงบและในการที่จะรุกด้วยค่ะอันนี้โอ้โหเป็นศิลปะมากๆแล้วก็สำคัญมากๆและถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้นะหมอเชื่อว่าคุณสามารถจัดการได้ทุกอย่างในวันนี้จริงๆค่ะแล้วก็ไม่แน่นะคะมันอาจจะทำให้คุณได้เพื่อนที่ดีหรือได้มิตรที่ดีหรืออาจจะได้แบบคนรู้ใจหรืออาจจะได้เพื่อนหรือทีมงานที่เรารู้สึกว่าเข้าขากันได้ดีเพราะคนบางคนหรือใครบางหรืออะไรบางอย่างเราอาจจะแค่เคยมองผ่านๆแต่ไม่เคยได้ลงมาสัมผัสแต่วันนี้บางทีการที่เราต้องโน้มน้าวหรือการที่เราได้ทำความรู้จักหรือว่าได้เรียนรู้และได้ปรับตัวเข้าหากันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โอ้โหวันนี้ไม่ต้องกลัวเลยคุณทำอะไรในวันนี้นะพลังภายในของคุณนะความตั้งใจความมุ่งมั่นหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นศิลปะหรือว่าเป็นศักยภาพส่วนตัวของคุณเนี่ยมันจะถูกออกดึงออกมาใช้เช่นบางคนอาจจะมีวาทศิลป์ในการเจรจามีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวมีวาทศิลป์ในคำพูดมีลักษณะของการที่จะแบบว่าเจรจาบอกกล่าวพูดคุยหรือว่าแบบชักจูงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกลี้ยกล่อมเนี่ยวันนี้ได้ออกมาใช้เต็มที่เลย นะมีรอยยิ้มมีอารมณ์ที่ดีไม่คาดหวังนะว่าเออทำแล้วมันจะสำเร็จไหมให้อีกฝั่งนึงเขาเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองหรือว่าให้อีกฝั่งนึงเขาเป็นคนที่แบบว่าเลือกด้วยตัวของเขาเองอ่าแล้วแต่ว่าคือคุณอ่ะมีความบันเทิงหรือมีความสุขหรือมีรอยยิ้มหรือเขาเรียกว่ามีความปรารถนาดีอ่ะส่งมอบและส่งต่อให้คนที่อีกอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะเขารู้สึกแบบนี้คุณตลอดเวลามันจะเป็นเสน่ห์สุดๆจะทำงานจะค้าขายวันนี้มันจะปังมากๆเลยนี่ เขาบอกว่าความตั้งใจนะคะความตั้งใจคือนอกจากความจริงใจแล้วความตั้งใจที่เขาอยากจะเห็นอยากจะให้อยากจะเห็นว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณโน้มน้าวสิ่งที่คุณบอกนะความเป็นความปรารถนาดีจริงๆเป็นมาจากความตั้งใจจริงๆไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงแม้ว่าจริงๆเราอาจจะอยากแอบขายของได้หรือในใจเราอาจจะอยากให้เขามาเป็นพวกเราหรืออีกอย่างนึงคืออยากจะให้เขาช่วยเหลือเราใดๆก็แล้วแต่แต่มันเขาเรียกว่าอะไรนะความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันเป็นความรู้สึกรองแต่ความรู้สึกหลักคือความจริงใจที่เรามีให้กันนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าโอเคยังไงก็ได้แล้วแต่คุณแล้วแต่การตัดสินใจของคุณเรายอมรับในการตัดสินใจแต่ ลึกๆเราก็แอบหวัง แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราส่งไปเป็นพลังที่ใสและเป็นพลังแห่งความจริงใจ จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นกลับมา เพราะเขาจะเห็นในความตั้งใจและเห็นในเห็นในความเขาเรียกนะเห็นในความความแบบความจริงใจของเราอ่ะอ่าแล้วเราจะได้รับสิ่งที่เราส่งออกส่งออกไปข้างนอกอ่ะได้รับกลับมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายในวันนี้นี่คือเทคนิคการขายของคนทำงานคนประสานงานคนแก้ไขปัญหา วันนี้อันนี้คือเทคนิคของคุณเลยค่ะลองเอาไปปรับลองเอาไปใช้ดูนะคะจะเชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างคุณเอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน แล้วพบกันพรุ่งนี้ในเวลาเดิมนะคะ ทุ่มครึ่งที่อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะสองเหรียญค่ะ Lover ค่ะ ราชาถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะลุยอะไรแล้วทำอะไรแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแห่งการต่อยอดค่ะ เป็นวันแห่งการสานต่อจากจุดเริ่มต้นนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่คุณวางแผน และการวางแผนของคุณเนี่ยไพ่บ่งบอกว่ามันไม่ใช่การวางแผนเพียงแค่สั้นๆ แต่มันเป็นการวางแผนในระยะยาว และเป็นการวางแผนที่มีทางหนีทีไล่ เออ อันนี้ไพ่พูดเลยนะ เป็นการวางแผนที่มีทางหนีทีไล่ แล้วการวางแผนตรงนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินด้วยนะ การหมุนเวียนในเรื่องการเงิน เกี่ยวเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบริวาร ในเรื่องของคน ในเรื่องของทีมงาน เกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลการตอบรับ และเรื่องของการต่อยอด เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันแห่งการวางแผนนะ ตัดสินใจวางแผน หรือเป็นวันแห่งการที่คุณจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับมาจัดระบบระเบียบ หรือว่ามาคลี่งาน หรือว่ามาดูงานแล้วกางแผนภูมิ หรือกางแผนผ่านดู แล้วก็หารอยรั่ว หาจุดที่จะมาแก้ไข จุดที่จะปรับเปลี่ยน จุดที่จะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเคลื่อนที่ไปด้วยกันและประสบความสำเร็จ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ หรือในขณะเดียวกันวันนี้ก็อาจจะหมายความว่าเป็นวันที่คุณลงทุนในลักษณะของการแบบเอ่อ ต่อยอด บางคนอาจจะซื้อกระทะเพิ่ม ซื้อหม้อเพิ่ม บางคนอาจจะทำอะไรที่แบบว่าทำให้เกิดช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นไปควบคู่กันเป็นคู่ขนาน บางคนอาจจะกลับมารื้อฟื้นหรือปัดฝ่าปัดกะปัดงานเก่าฝุ่นปัดฝุ่นงานเก่าอ่ะขึ้นมาให้มันมาทำกำไร หรือเกิดช่องทางหรือว่าเกิดรายได้ได้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับวันนี้นั่งแล้วก็แบบคิดแล้วก็วางแผนว่าอุ้ยเราจะจากนี้ไปจะทำอะไรช่องทางของเรา แล้วก็พยายามผลักดันพยายามเร่งนะคะ คือทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ยคุณทำเนี่ยเพื่อความสำเร็จเพื่อเป้าหมายเพื่อการเฉลิมฉลอง แล้วก็ให้เพื่อให้การเงินอ่ะมันไม่ขาด ในขณะเดียวกันอ่ะทำด้วยด้วยความ พลังงานขึ้นว่าทำด้วยความสนุก แล้วก็มีการคิดตลอดเวลาเลยว่าจะต่อยอดยังไงคิดตลอดเวลาเลยว่าจะทำยังไงคิดตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยแล้วจากนี้จะยังไงต่อไปคือเป้าหมายอ่ะคือให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้มันสามารถที่จะแบบว่า ดำเนินการแล้วก็อยู่ได้นานๆ อันนี้เป็นพลังงานของคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการวางแผนวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หรือว่าบางคนอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เจอช่องทางการทำมาหากิน เจอวิธีการหรือเจอกระบวนการหรือรูปแบบการวิธีการที่จะทำยังไงให้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราวางแผนสิ่งที่เราทำมันประสบความสำเร็จในช่วงสัปดาห์หรือช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะลองด้วยวิธีนี้แล้วค้นพบว่าเฮ้ยเงินมันเข้าดีเงินมันหมุนได้คล่องขึ้นหรือว่าเงินมันสามารถที่จะแบบหมุนเวียนได้ตลอดอย่างเงี้ยคือวิธีการนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยหรือมันอาจจะยุ่งยากหน่อย หรือมันอาจจะต้องเหมือนกับขอแรงคนช่วยเยอะหน่อยแต่ว่าเฮ้ยมันทำให้แบบมันทำให้แบบงานโอเคอะคุณก็ต้องมาคิดต่อแล้วว่าถ้าทำวิธีนี้ต่อไปอะแล้วต้องเพิ่มอะไรต้องเสริมตรงไหนต้องทำอะไรเหมือนมันเป็นการกระบวนการการต่อยอดในกระบวนการความคิดอะค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามวันนี้มันเหมือนกับเป็นการวางแผนหรือเป็นเรื่องสิ่งที่เราคิดในระยะยาวซึ่งสิ่งนี้จะได้รับการตอบรับกลับมาในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นใครอยู่ในพีเรียดช่วงเวลาแบบนี้หรือกำลังคิดอะไรแบบนี้อยู่บอกเลยว่าถูกทางค่ะแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็เวลาคิดนะต้องคิดให้ดีๆคิดทางหนีทีไล่คิดการเกิดดอกออกผลคิดทางที่มันจะไม่เกิดดอกออกผลและวิธีแก้ไขเอาไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน อือหือ เนี่ยเห็นไหมถ้ามองจากพลังงานแล้วนะมันคือเหมือนกับว่ามันเริ่มมีไฟมันเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคมาแบบนี้ถูกทางทำแบบนี้ใช่เลยวิธีการแบบนี้ลักษณะแบบนี้บางคนอาจจะเหมือนกับเฮ้ยลดปริมาณของกะของสั่งของในวันนี้ทำเท่านี้ขายแบบนี้ลักษณะแบบนี้เฮ้ยแล้วมันแบบตลอดทั้งสัปดาห์มันเฮ้ยผลงานมันโอเคการเงินมันหมุนเวียนดีขึ้นเราทำงานแบบนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้เราวางแผนแบบนี้แล้วมันประสบความสำเร็จมันตอบโจทย์มันไม่เหนื่อยฟรีหรือว่ามันทำแล้วมันเห็นผลมันทำให้เราเกิดกำลังใจมันทำให้เราเกิดความกล้ามันทำให้เราเกิดความสุขเกิดความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฮึกเหิมอ่ะเอออันเนี้ยเพราะนั้นไพ่บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกำลังจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะสานต่อต่อไปในอนาคตซึ่งพลังไพ่พระพิฆเนศท่านบอกว่า สานต่อเลยจัดการเลยเพราะว่ามันเริ่มต้นมาได้สวยแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปต่อได้อย่างสวยชัดเจนแล้วก็ดีงามและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะอันนี้ส่งกำลังใจบวกๆมากๆให้คนที่เลือกไพ่ในกล่องที่สามเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกได้นะคะเจอกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ